ที่นี่น้ำตกนะฮะ อยู่ท้ายเขื่อนโพธลันนะครับ นะฮะ น้ำกำลังไหลสวยเลยนะครับ นี่ฮะ ที่นี่เขื่อนโอทะลันนะครับ อำเภอบัวเชดนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ โดนแล้วคุณผู้ชม โดนแบบไม่ได้ตั้งใจนะฮะ มากัดข้างเรือเลยนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้ตัวใหญ่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ
สอง
ใหญ่ สอง
สาม
สี่ นะฮะ ตัวนี้น่าจะไม่รอดนะฮะคุณผู้ชม น่าจะหลุดนะฮะ ปลากัดรังหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ
กัดรัง
เราบอกปลากัดรังนะครับ
ติดอยู่ในกอหญ้าเลยตีใส่
ไหนไซส์ ดูไซส์ ดูไซส์ โอ้โห ไซส์สวยคุณผู้ชม ประมาณ 3-4 โล อุ้ย นะฮะ
ขอสวิงนะจ้า
เขาบอกว่าสวิงหน่อย จะได้ตักหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะคุณผู้ชม นะฮะ ต้องตักเอง นี่ฮะ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นเหยื่อมาพาร่านะฮะคุณผู้ชม นะฮะ สีส้ม นะฮะ นะฮะ
โอ้โห แรงดีจังเลยอะ
แรงดีจังเขาว่างั้น ฟีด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 นะฮะ ไม่ทะลุด้วยนะครับคุณผู้ชม นะฮะ เห็นตัวแล้วนะครับ
โอ้ย
สวิงมีแต่ไม่มีด้ามนะคุณผู้ชม อุ้ย เรียบร้อยแล้ว มันหลุด โอ้โห นะฮะ
โอ้ย มือซ้ายก็ไม่แข็งแรง
นะฮะ โอ้ ตากล้องก็ใจจืดใจดำเนี่ย เรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชม เนี่ยฮะ มาพาร่าเต็ม
สามครับ สามมีครับ
เขาบอกว่ามีสามนะครับ เนี่ยฮะ มาพาร่าสีส้มนะฮะคุณผู้ชม เต็มปากเต็มคำนะฮะ ตัวนี้ตีจิบนะฮะ ในรัง <laughs> ตีจิบไม่ได้ตีนะ จิบในรังนะครับ